เอาละครับ มาดูกันสิว่าตอนนี้เรามีอะไร ชั้นแรกนะฮะ เรามี Butcher โคตรถึก ตีแรง แต่ช้า ชั้นสองเรามี statue ครับ หุ่นรูปปั้นสีขาว ถ้าเราหันหน้าเข้าหามันเนี่ย มันก็แค่รูปปั้นโง่ๆที่ไม่ทำอะไรครับ แต่ถ้าเราหันหลังเมื่อไหร่เนี่ย ไม่เกินห้าวิ มันตบเรารัวๆ เลือดไหลแน่นอน แป๊บเดียวตาย ถ้าคิดว่านั่นยากแล้วเนี่ย เรายังมีชั้นสามครับ เวท ผีเสื้อขาวสุดน่ารักที่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆ แต่ในด้านของความกวนตีนเนี่ย สไมลี่ฮะ ผมก็คิดว่ามันกวนตีนเราแค่ในระยะใกล้นะ ถ้าเราใช้ปืนกับนางเนี่ย นางก็ไม่มีอะไรเป็นสไมลี่ แต่กับเวทเนี่ยไม่ใช่ครับ เพราะเวทมันทะลุกำแพงทะลุประตูได้นะครับ นางชอบโผล่มาตอนไหนไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนไม่รู้ตอนเรากำลังบวกกับสไมลี่ครับ กวนตีนมากนะผมว่า แล้วดูซิเรามีอะไร เรากำลังจะมีตัวใหม่ที่โกงกว่าเดิมอีกฮะ สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือสาวน้อยถือปืนครับทุกคนครับ เราจะมีสาวน้อยถือปืนในชั้นธรรมดาที่เป็นมอนกันแล้วนะฮะ เรายังจำกันได้ใช่ไหมครับ เรามีลูกซอง ปืนที่เราภาคภูมิใจ เอส เอ็ม จี ปืนที่ทุกคนเกลียดเพราะมันเบาและใช้กระสุนเยอะ หรือไม่ก็ปืนพก ปืนโง่ๆที่ไม่มีอะไรพิเศษ กับปืนไรเฟิลที่กลางแบบโคตรกลางอ่ะ ไม่แรง ไม่เร็ว ไม่รัว ครับ สิ่งที่เราเกลียด เราจะเกลียดยิ่งกว่าฮะ เมื่อสาวน้อยทวิตเตอร์ ซอมบี้สาวฮะจะถือปืนทุกปืนที่เรามีครับ ได้เหมือนเราและยิงมันใส่เราด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าถือพร้อมกันนะครับ มันจะสุ่มหนึ่งปืนหนึ่งตัวครับ ปืนนั่นแหละครับที่เราเกลียดที่เราไม่ต้องการ นางจะใช้มันฆ่าเราครับ เรามาดูกันนะครับว่าปืนที่เราเกลียดกันนักหนาเนี่ย ถ้ามันอยู่ในศัตรูแล้ว มันจะโหดแค่ไหน
ตัวฉันเองพยายามพยายามแต่เบื้องหน้าเรามีแต่ความว่างเปล่า
ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผม etagamming วันนี้เราอยู่กับเกม Sin and Spire นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่ารอบหน้าเนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้างในอัปเดตแพทนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปบนต้นคลิปครับ เราจะได้เจอกับมอนใหม่เนาะ แล้วก็ดันอีกสองชั้น เป็นชั้นสี่ครับ ชั้นห้านะครับ หลักๆก็มันจะจบกันแค่นี้ครับ เพียงแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นคำบรรยายทั่วไปเฉยๆสำหรับคนที่ คาดหวังว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ มีแค่นั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสปอยชั้นสี่กับชั้นห้านะครับ แล้วก็เรื่องทั่วไปนิดหน่อย จากคำพูดของ ผู้พัฒนานะครับ Sin and Spire เนี่ยเดิมมันจะอัปเดตอาทิตย์ละครั้งเนาะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ว่าอัปเดตอาทิตย์ละครั้งอะ แก้บั๊กแก้อะไรก็ว่าไป แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะมาอยู่อาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดเขานะครับ เหมือนเขาจะไปฉลองไปปาร์ตี้หรือยังไงก็แล้วแต่นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย วันนี้ที่เป็นวันจันทร์ที่เราควรจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ เราไม่ได้นะครับ เราจะข้ามไปต้นเดือนหน้าเลย เราจะไปได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทีเดียวเลยครับ สรุปสองดันควบ ดันสี่จะเป็นดันโรงแรมอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ดันห้าก็จะเป็นโรงเชือด ผมไม่แน่ใจว่า เขาจะทำ boss fight ด้วยไหมนะ เพราะเขาไม่ได้บอก แต่ว่าแค่ทำดันสี่กับดันห้าเนี่ยมันก็ถือว่างานเยอะแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ เรามาวิ่งเล่นกันไปก่อนนะครับ รอ boss fight ชั้นสี่กับชั้นห้า หรือไม่ก็มีชั้นสี่กับชั้นห้า แต่จะเป็นบอสใช้แอนิเมชันเก่าของตัวเก่านะครับ ที่แน่คือเราจะได้ประมาณต้นเดือน เมษายนนะ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ไปถามหรือไปจ้ำจี้จ้ำไชถามเขาเหมือนรอบก่อนนะครับ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยมันมีคนไปรุมถามเขาเยอะแล้วผมไปถามซ้ำแล้วเขาโกรธเขาโมโหแบบโดนถามซ้ำๆอ่ะ ก็โดนด่ามานะครับ รอบนี้ผมเลยจะไม่ทำรู้มากรู้ลึกไปกับคนอื่นนะครับ ก็ต้องขอโทษในการทำคนที่รู้สึกว่าคาดหวัง ว่าอยากอะไรอะไรที่มากกว่านี้นะ มันก็ คงต้องตามสภาพนะครับ ก็เท่านี้ มาต่อกันนะครับ เมื่อเกมมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะมีดันโคม่าดันนะ ตามที่คนทำเกมคือวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ตั้งแต่ต้นสิ ตั้งแต่ตอนเริ่มโปรโมทเกม เท่ากับว่าเราจะออกจากอัลฟาไปเป็นเบต้านะครับ เมื่อเราครบ boss fight ทั้งห้าดันนะ แบบต้องครบ boss fight ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ดันเปล่าๆ แล้วก็บอสแต่ละตัวก็มีแอนิเมชัน หลายคนบอกสงสัยแบบ เอ้าครบห้าดันแล้ว เกมจบทำอะไรต่อ อย่างแรกเลยครับที่ทุกคนอาจจะลืมไปครับ หรือไม่ก็ชิน หรือไม่ก็ทำมือมันไปครับ แต่เรานะประตู spire เรายังไม่มีนะครับ แล้วก็หลายห้องใน spire ยังไม่พร้อมนะครับ เดินวนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ไหนจะเครื่องรางของโอฟิเลียอีก หลังจากทำ boss fight ครบห้าดันแล้ว คนทำเกมก็จะต่อเติมตึก spire ครับ ทำนู่นทำนี่ ทำขายของแก้ bug ใดๆ แล้วก็น่าจะ น่าจะนะผมว่าปล่อยแบบสาธารณะฟรีๆ เวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็เอาไปลงเรียเศษ ถึงการนี้เราลงเรียเศษได้แล้วล่ะ เขาจะได้มีตังค์เพิ่มไปจ้างทีมบ้าง แต่เขาจ้างนะ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจ้าง เพราะเขาค่อนข้างมี ความดื้อรั้น แล้วก็ อีโก้ทิฐิประมาณหนึ่งอะ หลายคนบอก เอาที่เราต้องการไม่ใช่ดันนะ แต่เป็นฉากระบำรักกับน้องซาวิน่า หรือไม่ก็โอฟิเลียนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเรากลายเป็นเบต้าแล้วเนี่ย เขาจะเพิ่มมา แต่ตอนนี้เราเป็นอัลฟาอยู่ เราจะยังไม่ได้อะไรพวกนั้นนะฮะ เท่าที่ผมรู้เนี่ยแบบ รายละเอียดหลักๆเนี่ยมันก็จะหมดไปแล้ว ต่อไปจะเป็น spoil ดันสี่กับดันห้า แล้วก็บ่นอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครมาถึงนี้ระวังอะไรว่านี้คือปิดไปได้เลยครับ ไม่มี มีแค่ spoil ดันสี่กับดันห้าเฉยๆ เอาล่ะ เรามาคุยรายละเอียดดันสี่กับดันห้าจะดีกว่า อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านะครับว่าคนทำเกมอยากได้โรงแรมม่านรูด แต่ม่านรูดเนี่ยมันเล็กเกินไปหน่อย บ้านรูดบ้านเราอะนะ ก็เลยจะทำ Love Hotel โรงแรมรัก แบบใหญ่ๆหรูๆอะ เพียงแค่ธีมมันจะเป็นรูปเตียงหัวใจ ผนังสีชมพู โซ่แส้กุญแจมือมาเต็มอะ แต่ตรงจุดนั้นมันไม่สำคัญนะ จุดที่สำคัญมันอยู่ที่ เกมจะเปลี่ยนไปฮะ มันจะไม่ใช่เกมวิ่งโง่ๆแล้วนะ แบบวิ่งไปตายวิ่งไปตายแล้ววิ่งผ่านเหมือนที่ผมทำมา มันทำไม่ได้แล้วนะ เพราะเขาแบบไม่ชอบใจเขาค่อนข้างที่จะโกรธจัดที่เราทำกันแบบนั้น และไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมีคนปากดีหลายคนนะ นอกจากผมด้วย ปากดีไม่พอยังไปฟ้องคนทำเกมอีก เฮ้ยเกมเกมมันกาก มันง่ายไปนะ ขอยากๆกว่านี้อีก ทั้งที่เรามีโหมดยากอยู่แล้วด้วยนะ เออ ก็เลยแบบคนทำเกมก็เลยแบบฉุนขาดต่อไปเราจะให้มันยากกว่าเดิมอีก ให้มันหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมอีก เราจะไม่ให้มันเป็นแค่เกมวิ่งโง่ๆนะ จะเป็นแบบ horror เต็มตัว เพราะเราจะมี Twisted แม่สาวยิงปืน Twisted Twisted มันทำไมครับ Twisted มันมีระยะมองเห็นที่กว้าง หูตาดี ใช้ปืนแล้วหมายความว่าไง หมายความว่าทันทีที่ตัวเลขนับ หรือก็คือมันเห็นเราเนี่ย มันจะยิงเราด้วยปืนนะฮะ หมายความว่าหลายครั้งเนี่ยมันจะเห็นมันก่อนเราจากระยะไกล ลองนึกสภาพโดนยิงด้วยไรเฟิลจากระยะไกล ไม่ใช่ลูกซองนะ ไรเฟิลไรเฟิลมันเป็นปืนที่ถูก buff มาให้ยิงได้ไกลกว่าปืนอื่นนะครับ เพราะงั้นถ้าเราโดนไรเฟิลจากระยะไกลเนี่ยเสียเลือดกันแน่นอนนะฮะ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเราเจอมันระยะประชิดเนี่ย shotgun ที่เราภูมิใจอ่ะ โอ้โห โคตรแรงนะ เผื่อๆอาจจะ one hit kill shotgun นะ พอมันโกงแบบนี้เราจะรับมือยังไงฮะ สิ่งที่คนทำเกมเขาคาดหวังไว้เนี่ยคือต้องให้เราไปหลบในตู้ ไม่ก็ค่อยๆย่องนะ เขาหวังอย่างนั้น แต่เขาไม่อยากให้มันเป็นเกมเดินหน้ายิงแบบตลอดแบบเดินหน้ายิงตลอดทุกชั้นมันก็น่าเบื่อใช่ไหมก็แบบจะให้เราไปเผชิญหน้ากับ Twisted แบบตรงๆถามว่าที่เคยทำมันไม่ทำได้นะ ถ้าเราอยากถึงอะแต่อย่าลืมไปว่าเราต้อง แล้วเลือดต้องถึงด้วยนะ ยาอย่างเดียวไม่ได้ แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเรายิงปืนกับมันนะมันจะเสียงดังใช่ไหมแล้วมอนทุกตัวในระยะจะพุ่งเข้ามากระทืบเรานะครับ เราจะตายบ่อยขึ้นหงุดหงิดบ่อยขึ้น อย่าลืมนะครับว่ามอนชั้นสี่มอนมันโคตรถึก และมันจะมีมอนประเภทสไมลี่ด้วยนะ แล้วก็ไอ้ส้นตีนมรณะด้วยนะครับ ลองนึกภาพสไมลี่หัวเราะใส่เราเราก็โดนแบบเดินโยกไปโยกมาใช่ไหมโดน stun lock Twisted ก็ยิงปืนลอยเรารัวๆไอ้ส้นตีนมรณะก็ปั่นเรารัวๆไปเนี่ยโอ้โหบันเทิงฮะแต่ถามว่าสู้แล้วชำระล้าง Twisted มันคุ้มไหม ผมก็ว่ามันก็ได้อยู่แบบสู้คุ้มไหมก็ได้อยู่ดีกว่าวิ่งผ่าน เพราะว่าการจะชำระล้างนางครับมันการันตีดอกอาวุธที่นางถือครับหมายความว่าถ้านางถือไรเฟิลเราก็ได้ไรเฟิลถ้านางถือ shotgun เราก็ได้ shotgun เพียงแต่ว่าถ้าค่าหัวน้องมันไม่มากกว่าไปกว่า Butcher ที่เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะก็คืออย่างน้อยต้องหนึ่งพันนะไม่งั้นมันไม่คุ้มมาถึงชั้นสี่แล้วยังได้แค่สามร้อยเหมือนตอนที่เราเจอที่ชั้นสองเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะหรือชั้นสามเนี่ยไอ้พวกรูปปั้นหรือไม่ก็ไม่ใช่รูปปั้นเป็นชั้นสองอ่าสไมลี่หรือไม่ก็ผีอะเดอะเวทอะตัวสามร้อยห้าสิบเนี่ยโอ้ยไม่ไหวอะแล้วเรามาดูกันนะครับว่าการฟาร์มที่ผมสอนเรื่อยๆยาวๆฟาร์มได้นานๆที่ผมเคยสอนไปตอนคลิป อี พี หนึ่งเนี่ยมันใช้กันได้ไหมเรามาดูกัน ดันสี่จบไปแล้วต่อไปมาถึงดันห้าแม้ว่าจะเป็น อันห้าแต่จริงๆแล้วตอนเริ่มเกมตอนไอเดียแบบยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ คนทำเกมเขาวางไว้หกดันนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันว่าการเข้าห้องบอสนั้นเราต้องวิ่งวนดันไปเรื่อยๆนะครับ ดันแรกก็สองรอบดันสองก็สามรอบดันที่สามก็สี่รอบว่ากันไปเนาะแต่เราลองนึกดูถ้าเรามีหกดันใช่ไหมเราก็ต้องวิ่งกันเจ็ดรอบอ่ะหมายถึงดันหกอ่ะถ้าเอาทุกดันมาบวกกันสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดเราต้องวิ่งกันยี่สิบเจ็ดรอบนั่นยังไม่รวมที่เราตายกลางทางนะนะและอ้วกแตกแน่วิ่งกันยี่สิบเจ็ดรอบเผื่อๆสามสิบสี่สิบห้าสิบรอบอ่ะ นะสำหรับพวกที่ไม่ใช่สายฟาร์มเขาวิ่งกันอ้วกอ่ะผมวิ่งดันหนึ่งหนึ่งรอบอ่ะแบบตีทุกตัวนะชั่วโมงครึ่ง เฉพาะดันหนึ่งนะยังไม่รวมดันสองดันสองก็สองชั่วโมงดันสามก็สามชั่วโมงพอดีเลยห้าสิบรอบ ได้เอือก มันไม่ใช่แค่ทำให้เราเบื่อน้อยลงด้วยนะยัง ตัดเวลาการพัฒนาที่ออกไปแล้วก็ประหยัดเงินไม่ให้งบบานปลายด้วยนะหมายความว่าเกมจะไม่แพงเกิน ความจำเป็นนะครับ ไม่บอกว่าแพงไปนะแค่บอกว่าเกินความจำเป็น เกมนี้ได้ผมเดาราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะครับ ต่อไปดันนี้ดันที่ห้านะครับจะกลับมาเน้นการต่อสู้นะครับจากดันที่สองเราวิ่งพลาดแล้วพื้นที่มันจะกว้างของประดับฉากจะน้อยน่าจะเหมือนทรงๆด่านสองนั่นแหละ ถามว่าทำไมต้องกว้างเอาให้เราวิ่งจุกครับเพราะด่านนี้เราจะเจอกับเบนชีนะครับราชินีร้อยศพ คิดซะว่ามันเป็น mini boss ของเกมนี้ครับ ถึกกว่า Butcher ประมาณ สองสาม เท่าอ่ะตีแรงกว่า Butcher ด้วย มันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนอกจากว่าตีไกล ได้ คิดซะว่า Butcher ตีไกลได้อะเออมันยิงกระสุนเวทถ้าเราอยู่ไกลถ้าเราเข้าใกล้มันก็ตบรัวๆแค่นั้นไม่มีอะไร แต่ที่มันยากหรือมันโกงเนี่ยเพราะค่า status มันไม่ค่อยแฟร์แค่นั้นแหละครับเพราะเขาจงใจให้มันไม่แฟร์อยู่แล้ว อย่างน้อยคนทำเกมก็หวังให้เราถูกเชือดนะครับโดยบัญชีแล้วก็หนีพระ แล้วก็วิ่งหนีพลาดนะครับ โหดควรทรมานก่อนจะตายนะประมาณนั้น แล้วยิ่งแบบเป็นสายที่ไม่อัพเลือกมาแบบผมเนี่ย one hit kill นะครับหมายถึงมันฆ่าเราทีจะตายแค่เฉียดๆก็ตายแล้ว ต่อให้บล็อกผมว่าอย่างน้อยก็ครึ่งหลอดหรือไม่ก็อาจจะไม่รอด ถ้าไป parry นะซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ parry อยู่แล้วผมผมไม่ชอบเท่าไหร่ ห้องนี้ถามว่ามีที่หลบไหมมันก็มีนะครับแต่เอาไว้หลบ stalker บอสตอนมาเวลาหมดอะ แต่มันไม่ได้หลบบอลธรรมดาหรอกเพราะว่าธรรมดามันจะรู้ว่าเรา ทำอะไรอยู่ตรงไหนนะอย่างน้อยคนทำเกมก็โม้ไว้แบบนั้นนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งนะที่คนทำเกมโม้ไว้ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะจริงเท่าไหร่คือ ยิ่งชั้นตัวเลขมากๆเนี่ยอันตรายก็ยิ่งเยอะหมายความว่าของจะยิ่ง drop เยอะอันนี้ผมไม่คิดว่าเขาจะเพิ่มอะไรดีๆใหม่มานะครับอย่างเช่นปืนแบบนี้ เพราะเขาเคยเล่นไว้แล้วว่าเขาจะไม่เพิ่มปืนในเกมนี้นะเพราะเกมนี้ไม่ใช่เกมยิงนะเป็นเกม horror แล้วก็เป็นเกมโปเพราะงั้น เขาไม่น่าจะเพิ่มปืนมาใหม่ งั้นอะไรล่ะที่เขาบอกว่าคุ้มค่ากุญแจเงินกุญแจทองยา ถ้ายาเดิมสิบขวดนี่ก็ไม่ไหวนะครับ แบบเปิดสิบกล่องได้ยี่สิบขวดเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าดีขึ้นนะครับ มันถือว่าขี้เกียจแบบนั้นนะ ถ้าเป็นยาตัวใหม่โอเคยังพอรับได้นะ แต่แบบ ถ้ามาแค่แบบยาตัวเดิมมาสิบขวดอะผมถือว่าขี้เกียจไม่สร้างสรรค์แล้วก็หลอกกินตังค์คนจ่ายตังค์แบบเรานะ หลอกไปวันๆนะ ก็เข้าใจดีนะว่าเกมนี้มันทำคนเดียว เขาก็ไม่ได้รับเงินในมากมายด้วยเขารับเพียงแค่สามสิบห้าเหรียญนะเขาไม่ได้รับสิบเหรียญยี่สิบเหรียญแต่ผมเคยทักไปบอกแล้วเขาบอกไม่เขาไม่อยากได้มากกว่านั้น ที่เขาไม่อยากได้มากกว่านั้นเพราะเขาไม่อยากรับผิดชอบอันนั้นผมเข้าใจ แต่ผมถือว่าเขาปัดความรับผิดชอบมากไปหน่อย เขาสามารถรับคนทำงานเพิ่มได้นะ เขาเคยอยู่บริษัทเกมมาก่อน เพราะงั้นเขารู้ดีว่าวงการเนี่ยมันทำงานยังไง แต่เขาเลือกที่จะปัดความรับผิดชอบ เขาเลือกที่จะทำเกมช้าๆ ทั้งที่จริงมันเร็วกว่านี้ได้ สะดวกกว่านี้ได้ ตื่นเต้นกว่านี้ได้ แต่เขากลับไม่ทำ เขาเลือกทางสบายครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะเขาเป็นคนทำเกมเนาะ เขาวางแผนอะไรไว้แล้ว แล้วเขาไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับเขา ไม่มีส่วนร่วมอะไรทั้งนั้น ก็ถือว่าต้องยอมรับกันไป ก็สำหรับตอนนี้มันก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน บาย
ตัวฉันเองพยายามพยายามแต่เบื้องหน้าเรามีแต่ความว่างเปล่าจะสานฝันสู่อนาคตอันไกลที่แสงส่องถึงพวกเราก้าวเดินออกไปไม่ถึง